คุณแม่ของน้องหยอดมารอที่โรงพักสน.ทุ่งมหาเมฆตั้งแต่ เก้าโมงเช้าต้องการจะคัดค้านการประกันตัวผู้ต้องหามาพร้อมกับภาพหน้าศพของลูกชายและที่ยิ่งไปกว่านั้นตอนที่พนักงานสอบสวนกำลังจะนำตัวผู้ต้องหาออกมาเพื่อจะไปฝากขังคุณแม่อยู่ในสภาพนี้ค่ะ ถือรองเท้าแตะที่ตัวเองใส่อะค่ะตอนนี้คุณแม่เท้าเปล่านะถอดรองเท้าออกมาอยู่ในมือสองข้างค่ะเตรียมจะใช้ตบหรือว่าตีผู้ต้องหาที่เดินออกมา และเมื่อเดินออกมาก็เป็นภาพนี้ค่ะ
โทษนะครับโทษนะครับ โทษนะครับโทษนะครับ รู้ไหมว่าข้างในเขาไม่มีรู้ไหมว่าข้างในเขาไม่มี ไม่มี
จะรู้ไอ้เด็ก ชั่ว มึงมองหน้ากูมึงสลดที่ไหน แล้วมึงนึกไหมถ้าเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องมึงตายอ่ะมึงจะรู้สึกว่าเขารู้สึกยังไง น้องทำอะไรให้มึงมึงคิดที่น้องทำอะไรให้พวกมึงถ้าพวกมึงแน่จริงทำไมไม่เป็นตัวต่อตัว พวกมึงรับกัดน้องทำไมอยากจะรู้ พวกมึงมันน่าตัวมีนะจะบอกให้ถ้ามึงมันแมนมึงต้องตัวต่อตัวเลย อย่างพวกมึงเนี่ยมันไม่สำนึกอะไรด้วยจะบอกให้ ขนาดโดนเจ้าหน้าที่จับมึงยังไม่มีสำนึกเลย อยากจะรู้ว่าพ่อคนที่ตายเป็นพ่อเป็นแม่
เนี่ยแหละค่ะคุณแม่น้องหยอด ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นะคะ คุณแม่บอกว่าทำไมมองหน้าแบบนี้เหมือนกับไม่สลดเลย ท่านผู้ชมค่ะผู้สื่อข่าวก็รายงานเนื่องจากว่าเราจำเป็นจะต้องเบลอหน้าผู้ต้องหานะคะตามกฎหมายตามระเบียบข้อบังคับแต่จริงๆผู้สื่อข่าวรายงานเลยว่าในบรรดากลุ่มผู้ต้องหาที่ถูกนำตัวไปฝากขังที่ศาลที่เดินกันออกมาเนี่ยค่ะในกลุ่มนี้มีเป๊ปซี่ด้วยท่านผู้ชมจำได้นะคะเป๊ปซี่ปากแจ๋วคือในขณะที่เพื่อนคนอื่นๆพยายามก้มหน้าไม่กล้าเผชิญหน้ากับคุณแม่น้องหยอดและสื่อพยายามก้มหน้าเดินขึ้นรถไปให้ไวที่สุดแต่เป๊ปซี่เนี่ยมองหน้าคุณแม่น้องหยอดค่ะและผู้สื่อข่าวรายงานว่ามองด้วยสีหน้าเรียบเฉยคุณแม่ถึงแบบคือเอารองเท้าตบหรือว่าตีไม่ได้เพราะว่าตำรวจกันเอาไว้แต่คุณแม่พูดเลยว่า มึงมองหน้ากูมึงสลดที่ไหน แล้วคุณแม่ก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวด้วยนะคะว่าไม่เห็นด้วยเลยนะที่กฎหมายต้องมาคุ้มครองนักศึกษาและเยาวชนแบบนี้
กับคนแม่อยากจะขอความเป็นธรรมแม่จะขอกัน ยึดขัดขานการประกันตัวให้พวกที่กระทำความผิดแม่จะเดินหน้าให้ถึงที่สุดแม่จะไม่ยอมแม่จะสู้ให้ถึงที่สุดยังไงลูกแม่ต้องได้รับความยุติธรรมทำไมเราเป็นผู้ถูกกระทำแต่เรายังต้องวิ่งหาความยุติธรรมด้วยตัวเองแต่พวกที่ทำผิดอ่ะมันลอยนวลแล้วมันก็ ยังต้องมีทางออกที่จะเพราะเขาอ่ะยังมีชีวิตอยู่แต่แม่ไม่เหลืออะไรเลยเขายังมีชีวิตแล้วเขาก็ยังมีทางช่วยทางออกเขาเยอะแยะมากมายทำไมสังคมมันเป็นอย่างนี้แม่ถึงมองว่าทำไมความยุติธรรมกับผู้สูญเสียมันจะไม่มีเลยเหรอแม่อยากให้เจ้าหน้าที่หรือขุดค้นให้มันจบให้มันหมดสักทีค่ะกับคนพวกนี้มันไม่มีจิตสำนึกมันสำนึกไม่เป็น แต่แม่อยากจะถามว่าให้คุณมองกลับถ้าเป็นครอบครัวของพวกมึงโดน โดนสูญเสียต้องตายจากไปอย่างเงี้ยจะรู้สึกยังไงกันบ้าง
เวลาต่อมานะคะศาลอาญากรุงเทพใต้ก็มีคำสั่งยกคำร้องฝากขังเอ่อยกคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหาทั้งสิบสองคนนะคะอย่างที่ตุลบอกว่าเอ่อเมื่อวานนี้จับกุมมาสิบสามเนาะแต่ว่าจะเหลือคนนึงนะคะก็คือนางสาวอัญรัตน์ที่ตำรวจยังไม่ได้นำตัวไปฝากขังต่อศาลในวันนี้เพราะว่าจะเอาไปสอบเพิ่มแล้วถึงจะนำไปฝากขังวันพรุ่งนี้ทำให้มีสิบสองคนค่ะที่ตำรวจนำไปฝากขังต่อศาลอาญากรุงเทพใต้ในสิบสองเนี่ยแบ่งออกเป็นหนึ่งและสิบเอ็ด ในหนึ่งคนนะคะสำนวนเนี่ยก็จะบอกว่าไอ้หนึ่งคนนี้คือนายนพวุฒิ ข้อหาสนับสนุนร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนท่านผู้ชมจำนพวุฒิได้นะคะคนชี้เป้านะคะคนชี้เป้าแล้วก็เป็นคนที่ไปรับ ไปรับมือยิงกับคนขี่คือนายวินและนายเลาะหลังจากเอามอเตอร์ไซคันก่อเหตุไปพ่นสีสเปรย์แล้ว นพวุฒิคนขวาเนี่ยเป็นคนไปรับกลับมาที่บอกเป็นช่างแอร์แล้วก็ได้มีรายได้จากการทำงานเอามาช่วยเหลือสนับสนุนกลุ่มเครือข่ายกลุ่มนี้เนี่ยนายนพวุฒิคนขวาวันนี้ก็แยกฝากขังไปศาลก็ไม่ให้ประกันนะคะเช่นเดียวกันกับสิบเอ็ดคนสิบเอ็ดคนเนี่ยจริงๆข้อหาเบาลงมากว่านะคะคือเป็นข้อหาซ่องโจรร่วมสมคบกันตั้งแต่ห้าคนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ไม่ได้เหมือนนายนพวุฒิคนตะกี้นพวุฒินี่สนับสนุนร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนะ
ครับ
แต่ทั้งหมดศาลไม่ให้ประกันเหมือนกันหมดนะคะด้วยเหตุผลว่าพิจารณาแล้วคดีมีอัตราโทษสูงพฤติการแห่งคดีร้ายแรงหากปล่อยชั่วคราวผู้ต้องหาอาจหลบหนีหรือไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานซึ่งทั้งสิบสองคนเนี่ยก็ขอปล่อยตัวชั่วคราวแต่ศาลให้ยกคำร้องทั้งหมด นอนคุกนะคะคืนนี้ชุดนี้สิบสองคน ขณะเดียวกันนอกเหนือจากคุณแม่น้องหยอดที่เมื่อกี้คุณแม่ไปโรงพักเนี่ยนอกเหนือจากจะเอารองเท้าไปตบแล้ว คุณแม่ไปเพื่อคัดค้านการประกันตัว ปรากฏว่ามีคุณแม่ของเหยื่อที่เสียชีวิตจากคุณแม่บอกแก๊งเดียวกันอะ เหตุกราดยิงกลางงานแต่งงานที่สุทธิสารเมื่อสิงหาหกห้าวันนี้คุณแม่ก็มาคัดค้านการประกันตัวทั้ง สิบสอง คนนี้เช่นกันคุณแม่บอกมันแก๊งเดียวกันและที่แม่ต้องมาในคดีนี้เหมือนกันก็เพราะว่า ถ้าย้อนกลับไปวันนั้นน่ะคดีที่ลูกแม่เสียชีวิตเมื่อสิงหาหกห้า ถ้ามันไม่ได้ประกันตัวออกมา ครูเจี๊ยบกับน้องหยอดก็คงไม่ตาย และคุณแม่ก็ตั้งคำถามค่ะว่าที่พวกนี้พยายามจะประกันตัวออกมาถามจริง จะประกันตัวออกมาสู้คดีหรือจะประกันตัวออกมาเพื่อก่อเหตุซ้ำ
เราตั้งใจจะมาค้านการประกันที่ศาลด้วย แล้วก็อยากให้ท่านช่วยค้านการประกัน เพราะว่าจากคดีของเราอะค่ะที่เกิดเหตุตั้งแต่ปีที่แล้วอะถ้าผู้ต้องหาทั้งหมด สิบสี่ รายในคดีของของเรานะคะ ถ้าอยู่ในเรือนจำจะไม่มีเหตุการณ์ซ้ำๆแบบนี้เกิดขึ้น จะไม่มีคดีของครูเจี๊ยบคดีน้องหยอดแล้วก็หลายๆอีกคดีอะค่ะ ผู้ต้องหาที่ประกันตัวออกมาทั้งหมดนะคะ ออกมาสู้คดีหรือว่าออกมาก่อคดีซ้ำกันแน่ มันมันตอนนี้ค่ะประชาชนที่เดินตามท้องถนนเนี่ยพอเห็นเด็กช่างกลเด็กอาชีวะเนี่ยกลัวนะคะ กลัวเหมือนแบบเฮ้ยเขาจะก่อเหตุกันเมื่อไหร่จะยิงกันเมื่อไหร่ แล้วส่วนใหญ่คนที่ถูกกระทำอ่ะ เป็นเหยื่อทั้งนั้นนะคะถูกลูกหลงทั้งนั้นเลยยังมีผู้เสียหายแบบ หลายๆหลายๆครอบครัวค่ะ อยากที่จะออกมา เป็นกระบอกเสียงมาสู้มาขอความเห็นใจจากท่านตำรวจหลายๆท่านคดีพวกนี้พอถึงเวลาณช่วงนึงอะค่ะ พอข่าวมันเงียบหายไปเนี่ยเหมือนควันมันก็เริ่มจางพอจางเสร็จเนี่ย การทำงานหลายๆอย่างมันแทนที่แบบมันจะเร็วเหมือนตอนที่มันเป็นข่าวมันกลับล่าช้าล่าถอยออกไปอะค่ะ เราเราเราขอความเมตตาท่านเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ส่วนเพื่อนของลูกชายคุณแม่นะคะวันนี้มาด้วยกันนะคะก็บอกว่าโอ้โหเห็นพฤติกรรมเป๊ปซี่หลังถูกจับกุมรู้สึกว่าเป๊ปซี่ไม่ได้รู้สึกผิดไม่ได้รู้สึกสลดอะไรเลยอะกลัวมากถ้าได้รับการประกันตัวออกมาแล้วเพื่อนคนนี้ยังบอกด้วยว่าดูจากวงจรปิดเป๊ปซี่เนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปดูลาดเลาก่อนจะเกิดเหตุกราดยิงกลางงานแต่งที่สุทธิสารประมาณ สามสี่ วันก่อนหน้านะคะแล้วเขาคิดว่าอาจจะเป็นคนที่ลงมือยิงด้วยตัวเอง ส่วนอีกหนึ่งเสียงจากผู้สูญเสีย คุณแม่ของครูเจี๊ยบค่ะอยู่ที่สองพี่น้องสุพรรณบุรีลองฟังเสียงของคุณแม่ดูนะคะ
แล้วก็นักบุญนั้น ก็อยากให้เขา จับได้ให้จับให้หมด ฉันก็ไม่อยากทั้งเวรทั้งกรรมแค่นี้ฉันก็มีเวรมีกรรมพอแล้ว แค่นี้ก็สติแตกไปกันหมดข้าวปลากินกันไม่ได้ทั้งหลานเลย ถ้าอย่างนั้นก็ยังหนีอยู่ก็ให้กลับมามอบตัวเหอะ พอหนักก็จะได้เป็นเบา